จากภาพยนตร์หลายเรื่องที่ผ่านตาเรามา มีไม่น้อยเลยที่มักจะมีฉากติดใจกับรถมอเตอร์ไซค์เท่ๆ หรือส่งอิทธิพลกับผู้ชมอย่างเรา วันนี้เราเลยจะมารวม สิบ อันดับ รถมอเตอร์ไซค์ในหนังที่ส่งอิทธิพลต่อโลกและผู้ชม จะมีเรื่องไหนและคันไหนกันบ้าง ไปเริ่มต้นที่อันดับที่ สิบ Ducati Scrambler จาก Venom Venom ตัวนี้มาจากจักรวาลที่ถูก reboot ครั้งล่าสุดโดยโซนี่ซึ่งจะเป็นหนังภาคหลักของตัวเองครับ โดยตัวหนังจะเดินเรื่องผ่านเอ็ดดี้บล็อก นักข่าวสุดระห่ำที่ทำข่าวได้อย่างถึงลูกถึงคน และพาหนะที่เขาใช้ในการเดินทางทำข่าว จึงต้องเป็นสิ่งที่พาเขาไปได้ในทุกสถานที่ เพื่อทันทุกข่าวทุกเหตุการณ์ในซานฟรานซิสโก Ducati Scrambler จึงเป็นตัวเลือกของหนังแฟรนไชส์นี้ครับ จากความที่เป็นรถกำลังสูงของค่ายอิตาลี แต่ก็มีรูปทรงทะมัดทะแมงแบบกึ่งวิบากหรือ Scrambler ในเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหลายฉากที่มีรถคันนี้โผล่ออกมา ก็เป็นซีนหล่อทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากโพสเท่ๆหรือแอคชั่นมันๆ อันดับที่ เก้า bmw s หนึ่งพัน อาร์ อาร์ จาก Mission Impossible ตัวละครอีธานฮันต์ได้ควบ เอส หนึ่งพัน อาร์ อาร์ ในฉากไล่ล่ากลางทะเลทราย ก็เป็นอีกหนึ่งซีนเด็ดที่หลายคนจดจำครับ ด้วยความเท่และดูสมจริง แน่นอนครับด้วยความสมจริงที่ว่า ทอมครูซแกได้ถ่ายทำฉากขับรถนี้เองในหลายฉากเลย เรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทน เล่นเอาสตันแมนหาวอดวอดครับ และด้วย skill ของแกทำให้ฉากนี้รถ เอส หนึ่งพัน อาร์ อาร์ มันยิ่งดูโดดเด่นขึ้นไปอีก เป็นอีกหนึ่งหมุดสำคัญที่ถ้าพูดถึง Mission Impossible ภาค ห้า ต้องนึกถึงรถคันนี้ขึ้นมาแน่นอนครับ นอกจากภาคนี้แล้ว ในภาคที่ สอง ที่ได้จอห์นวูมากำกับ ก็มีความเป็นแอคชั่นแบบเวอร์วังอลังการมากกว่าภาคไหนๆ มีรถอีกคันหนึ่งที่เด่นไม่แพ้กัน และมันก็เป็น mark สำคัญของหนังแฟรนไชส์ Mission Impossible นั่นคือ Triumph Speed Triple ปี สองพัน ที่ต้องบอกเลยว่าแม่งยิ่งกว่าหนังกังฟูอีก คือเป็นกังฟูบนอานมอเตอร์ไซค์ครับ ส่วนอิทธิพลถึงผู้ชมสำหรับรถสองรุ่นนี้คือ ขายดีอย่างไม่ต้องพูดถึง อันดับที่ แปด kawasaki zzr สองห้าศูนย์ จาก Kill Bill หนังคั้นเลือดสาดที่ปลดปล่อยขีดจำกัดของผู้กำกับสุดคลั่งอย่างเควนติน ทาเรนติโน ให้ชื่อกระฉ่อนกับการฆ่าล้างแค้นแบบฉีกทุกกฎเกณฑ์หนังแอคชั่น ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ที่นางเอกอย่างเดอะไบรท์ใช้ออกไล่ล่า มาในธีมเดียวกับชุดเสื้อผ้าสีเหลืองคาดทางดำ ที่ดูแล้วนึกถึงบรูซลีแบบนี้เลยครับ ทำให้ใครหลายคนติดตากับรถคันนี้ อันดับที่ เจ็ด Yamaha mt ศูนย์ เก้า จาก John Wick Chapter สาม Parabellum อีกตำนานฉากแอคชั่นที่ใครๆก็กล่าวขวัญ นั่นคือการต่อสู้บนมอเตอร์ไซค์ของจอห์นวิกกับกลุ่มนักฆ่าที่มาบนมอเตอร์ไซค์ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า โดยฉากนี้ถ้าไม่ได้ดูเบื้องหลัง แทบไม่รู้เลยครับว่า เกือบทั้งหมดเป็นการถ่ายด้วย green screen แล้วทำ ซี จี ไอ แหม่เท่แบบไร้รอยต่อแบบนี้ใครจะไปคิดครับ ส่วนเรื่องรายได้ถล่มทลายครับ ทั้งตัวหนังและยอดขายมอเตอร์ไซค์ อันดับที่ หก ducati hypermotard จาก Yes Man หนัง comedy ปั่นๆแบบนี้ ใครจะรู้ว่าก็มีซีนขายรถที่ดีงามพระรามแปด เก้าสิบ อยู่ เมื่อพระเอกสุดฮาอย่างจิมแคร์รีควบ Ducati Hypermotard หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี สองพันแปด ขี่ทะยานไปบนท้องถนนและทางเท้านิดหน่อย ด้วยลีลาการขับขี่สุดล้ำที่ต้องบอกเลยว่า นี่เป็นการโชว์รถที่ครบเครื่องสุดๆ เท่าที่ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งจะแสดงศักยภาพรถได้ ภายใต้พื้นหลังของชุดคนไข้โชว์ร่องตูด อันดับที่ ห้า Triumph Scrambler หนึ่งพันสองร้อย จากเจมส์บอนด์ No Time to Die มาอีกแล้วครับสำหรับรถทรง Scrambler แต่คราวนี้มาจากสำนัก Triumph ที่ถึงแม้จะมาในซีนสั้นๆ แต่ต้องบอกเลยว่าเท่สุด ด้วยความที่ภาคนี้เป็นภาคส่งท้ายของพระเอกทรงโคมันยองอย่างแดเนียลเครก จึงมีหลายองค์ประกอบครับที่ทำให้มันเป็นภาคที่ทรงพลังสุดๆ ของที่ถูกโฆษณาในหนังเรื่องนี้ จึงจะได้ผลกระทบในทางบวกไปเต็มๆ Triumph เองก็เหมือนถูกหวยครับ ฉาก stunt ฉากนี้เป็นอีกฉากที่ดีอีกฉากหนึ่งเลยครับ ส่งผลต่อยอดขายไปอย่างดีเยี่ยม อันดับที่ สี่ Ducati เก้าเก้าหก จาก The Matrix Reloaded หนังแอคชั่นไซไฟสุดล้ำ ที่เราขอนับว่ามันมีแค่ไตรภาค ไม่เชื่อเหรอ ดูมือนีโอสิ เห็นนั่นไหม นีโอกำลังบอกว่าอย่าไปนับภาคสี่ กลับมาที่เนื้อหาของเรากัน ในภาค Reloaded หรือภาค สอง จะมีฉากการหลบหนีที่ Trinity กำลังพาช่างทำกุญแจซิ่งไปบนทางด่วน แปด เลน สวนไปมาไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งจักรยาน สิบ ล้อมอเตอร์ไซค์เพื่อหลบหนีผีฝาแฝด ไอฉากนี้นี่แหละครับ ที่มันท้าทายทีม stunt และทีมเอฟเฟกต์มากๆ เพราะต้องทำทางด่วนขึ้นมาเฉพาะเพื่อถ่ายทำความยาวกว่า หนึ่งจุดห้า ไมล์ มันทำให้ภาพที่ออกมานั้นดูล้ำและเท่เป็นอย่างมากครับ ผลจึงทำให้เป็นภาพติดตาของผู้ชม และส่งผลต่อยอดขายให้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ นอกจากนั้นในสนามแข่งมันยังคว้าแชมป์ World Superbike Championship ได้ติดต่อกันถึง สาม สมัยในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด จนถึงปี สองพั พัน อันดับที่สาม Kawasaki Z พัน จาก Mad Max ในยุค เจ็ดสิบ เข้า แปดสิบ ก็มีหนัง Post Apocalypse ออกมาฉายบนจอเงินมากมายครับ ด้วยกระแสสงครามเย็นที่หมีขาวกับอินทรีทรนงจะ bomb nuke กันนั่นแหละครับ หนังแนวนี้เลยบูมสุดๆ แต่ที่มีอายุรอดมาจนถึงปัจจุบันก็คงจะเป็นเรื่อง Mad Max นี่แหละครับ ที่ทำออกมาได้หลายภาคเหลือเกิน ซึ่งในภาคแรกนั้นจะเน้นไปที่การปราบปรามทีมซิ่งนอกกฎหมาย ซึ่งก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์สุดเท่จากทั้งฝ่ายดีและฝ่ายร้ายหลายรุ่นด้วยกัน แต่ที่เห็นเด่นที่สุดจะเป็น Z พัน Good Fairing เพราะรูปทรงสุดเท่และล้ำทะลุยุคสมัยของมัน ก็ต้องบอกเลยว่าใครหลายคนในยุคนั้นต้องเก็บไปฝันถึงกันเลยทีเดียว มันเป็นรถคันเดียวกับที่ครูคณิตวีคาร์ดแห่งสกัมเรนเจอร์ขายไปนั่นแหละครับ ไม่ใช่รถของคาเมนไรเดอร์แต่อย่างใดนะพี่น้อง เพราะจริงๆแล้วรถของคาเมนไรเดอร์น่ะ มันคือ อันดับที่สอง Suzuki T ยี่สิบ จากคาเมนไรเดอร์ วี หนึ่ง หากจะว่าถึงรถของไอ้มดแดงจริงๆ ที่เป็นตั๊กแตนแล้วนั้น หลายคนมักจะเรียกกันผิดๆว่า รถคันนั้นคันนู้นเป็นรถไอ้มดแดงนะ ในหนังไอ้มดแดงรถที่ใช้จะมีชื่อว่า Machine Cyclone มันเท่มากครับ ผมถึงกับต้องอ้อนว่าแม่จ๋าเช่าวิดีโอให้หนูดูหน่อย เพราะรถคันนี้นี่เลยครับ มันวิ่งได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และโดดได้ถึง สามสิบ เมตร แต่ Machine Cyclone ในความเป็นจริงเนี่ย มันมีที่มาจาก Suzuki T ยี่สิบ ที่เป็นรถ สอง จังหวะ สอง สูบ ฉายา Super Six เพราะมีเกียร์ หก speed และด้วยความเท่ของมันนี่ต้องบอกเลยว่า หลังจากดูจบคืนนั้นถึงก็ต้องฟินนอนเยี่ยวรถที่นอนกันเลยทีเดียวครับ
แต่ตอนนั้นแม่กูหยิบวิดีโอไอ้กิ้งก่าอเมซอนมาแทนว่ะ โคตรเศร้า
อันดับที่หนึ่ง ฮาร์เลย์เดวิสัน กัปตันไฮดราไกล จาก Easy Rider หนังน้ำดีที่เนื้อเรื่องไม่ค่อยมีอะไรจากยุค เจ็ดสิบ ที่ส่งแรงบันดาลใจให้นักบิดหลายต่อหลายอาณาจักรในยุคนั้น ผันตัวมาแต่งรถในแนวทางใกล้เคียงกันอย่าง E Z Rider เราก็ต้องขอยกไว้ให้เป็นอันดับหนึ่งของตอนนี้เลยครับ เนื้อเรื่องของรถทิปบนมอเตอร์ไซค์สองคันที่มีสไตล์แปลกตาในยุคนั้น โดย character แบบหน้ายาว เบาะสูง มีลายธงชาติบนถัง และชีวิตเหมือนไม่ต้องทำงานทำการอะไรแค่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปวันๆนั่นมันดีจริงๆ นั่นแหละครับทำให้กระแสมันดังตั้งแต่ฟากอเมริกามาจนถึงฝั่งญี่ปุ่นทำให้เกิดกระแสการแต่งรถแบบโบโซโซคุกันเลยครับ นี่แหละครับ สิบ เรื่อง สิบ คันในวันนี้สำหรับฝั่งรถยนต์จะมีอะไรกันบ้าง ติดตามชมในตอนต่อไป จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี